คือแล้วเวลาพลังงานของซอสลงมานะทุกคนจากการที่เราขัดเกลาตัวเองนะ พลังงานของซอสเนี่ยนะก็จะช่วยในการปรับสมดุล ทำให้มันสมดุลทำให้มันมีค่าเป็นกลางทำให้มันมีความบริสุทธิ์ขึ้นไปอีกเรื่อยๆทุกคน คืออะไรเหมือนกันดึงดูดกันใช่ไหมคะถ้าเกิดเราปรับ vibration จูนคลื่นของเราให้ติดเนี่ยมันก็ดูดพลังงานของซอสลงมาเรื่อยๆถูกปะ ก็ยิ่งช่วยขัดเกลาไปได้ใช่ปะอย่าลืมว่ากฎแรงดึงดูดคือตัวสร้าง Momentum ใช่ปะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เคลอะแล้วก็จมดิ่งดาวอย่างเงี้ยกฎแรงดึงดูดก็จะสร้าง Momentum ทำให้เรายิ่งดิ่งลงไปได้ลึกลึกลงไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วเพราะบ่อโคลนอย่างนี้มันเป็นบ่อโคลนดูดนะคะทุกคน คิดลบนิดเดียวนะรู้ตัวไม่ทันนะลากลงไปเลยนะคะ ลงไปเรื่อยๆนะจนไปถึงขั้นต่ำสุดคือซึมเศร้าไปเลยนะ อืมจากแค่เบื่อเบื่อโลกอ่ะจนลากไปถึงซึมเศร้าได้เลยนะทุกคนและเผลอๆถ้าเกิดรู้ตัวไม่ทันอ่ะแค่สามวันกลายเป็นซึมเศร้าก็มีนะไม่ยอมดึงตัวเข้ามาเลย อืมดึงดึงตัวเองขึ้นมาสติไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะกฎแรงดึงดูดมีข้อดีนะ และมีข้อเสียอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือถ้าเกิด channel จูนตรง อืมจูนตรงกับพลังงานของ source vibration ของ Pure Positive นะเออก็ยิ่งดูดเข้ามาใหญ่เลยแต่ถ้าเกิดไปจูนนรก <laughs> จูนนรกมันก็ดูดลงไปเลยแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะทุกคนมันเป็นมันต้องมีสติไงมันต้องฝึกไอ้ตัวถอยอะไรปล่อยถอยลอยตัวของอาจารย์เนี่ยแหละอืม อืม คือเขาจะช่วยมาขัดเกลาเพิ่มขึ้นนะคะเขาจะช่วยให้เราขัดเกลาเพิ่มขึ้นในทุกมิติด้วยนะทุกคน อ่า ต่อมาที่บอกไงมันเป็นกระบวนการ purify หรือขัดเกลาตัวเองในทุกระดับเนาะ เนี่ยถ้าเกิดเป็น ระดับ Atma เนี่ยให้กลับมาสว่างกระจ่างใสทุกหยดนะอันนี้ต้องไปฟังในซีซั่นก่อนหน้านี้ของอาจารย์เนาะอ่า อันเนี้ยต้องเป็นหน้าที่ของ Master Being เขาละไม่ใช่หน้าอาจารย์ทำไม่ได้นะ ต่อมาไอ้ส่วนที่เราพวกเราทำกันได้เองนะโมเมนต์เนี้ยด้วยตัวเองด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ก็คือปรับสนามพลังงานของตัวเองให้สะอาด นิสัยปรับนิสัยของจิตให้สะอาดปรับร่างกายให้สะอาดสมดุลอันเนี้ย คือเราทำได้เองในฐานที่เราเรียกว่าอะไรในฐานที่อาจารย์ว่าโกแค่ทำแค่นี้ก็ก็ดีมากๆแล้วนะคะก็ดีมากๆชีวิตก็ดีขึ้นมากๆแล้วล่ะนะ ก็คือต้องทำครบอะในระดับร่างกายในระดับเนี่ยนิสัยของจิตอะถ้าเกิดนิสัยของจิตไปเกาะแต่นิอารมณ์ลบๆอะมันต้องปรับต้องถอยออกมาไงต้องถอยเป็นจากอารมณ์ลบทั้งหมดอะคิดลบอารมณ์ลบ ชอบคิดในแง่ร้ายใช่ไหม อืมชอบบ่นในหัวอะไรมีไหมชอบบ่นในหัวไหม <laughs> มีนะชอบบ่นในหัวแล้วไม่รู้ตัวบ่นเป็นคลื่นเบาๆเบาๆตลอดเวลาอย่างเงี้ย นะคะ นิสัยพวกเนี้ยเราต้องทันนะ